สวัสดีค่ะเมเม่ขุนพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปภาพรวมเดือนเมษายน 2567 สำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภหรือเกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน หรือเกิดในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันค่ะถ้าท่านใดรู้ลัคนารับฟังแบบลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะแต่อย่างไรก็ตามแต่อันนี้เป็นภาพรวมนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนื่องจากไม่ได้ รู้เวลาเกิดส่วนบุคคลของแต่ละท่านเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดต้องการความแม่นยำส่วนตัวสามารถติดต่อนักพยากรณ์ที่ท่านถูกจริตได้เลยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะในเดือนเมษายน 2567 ถือได้ว่าเป็นเดือนที่มีอุปสรรคเข้ามาบ้างแต่คุณก็สามารถที่จะฝ่าฟันแก้ปัญหาไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ตั้งธงไว้ในใจก่อนเลยนะคะสำหรับชาวพฤษว่าในเดือนนี้เดือนเมษายนเนี่ยนะคะคุณจะต้องทำตัวสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะคะเรียกได้ว่า นิ่งสงบสยบเคลื่อนไหวข้อที่1นะนิ่งสงบสยบเคลื่อนไหวข้อที่2คือให้ท่องไว้เลยว่ายอดไม้อ่อนตนยอดคนอ่อนน้อมมีปัญหาอะไรใดๆก็ตามแต่เดือนนี้ให้ชาวราศีพฤษเนี่ยเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้เยอะๆเยอะเลยแหละนะคะแล้วคุณจะได้รับการโปรเทคคุณจะได้รับการปกป้องไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นหัวหน้าของคุณเองที่คุณแบบอาจจะไม่ถูกชะตาเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นอาจารย์ advisor ที่แบบว่าน้องๆรู้สึกว่าแบบว่าโอ้โหโหดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนเหล่านี้แหละถ้าเกิดว่าเดือนนี้ชาวราศีพฤษเนี่ยไม่ว่าจะเจอ ใครก็ตามแต่ที่มีอำนาจมีบารมีมีตำแหน่งแห่งที่ที่สูงกว่าคุณเนี่ยที่ใหญ่กว่าคุณเนี่ยแล้วคุณอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาเนี่ยเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ จะได้รับการช่วยเหลือจะได้รับความเมตตาจะได้รับการสนับสนุนจากคนที่มีอายุมากกว่าหรือมีตำแหน่งแห่งที่ที่ใหญ่กว่าคุณนะคะอันนี้สำหรับชาวพฤษให้ไว้เลยเนาะอันที่หนึ่งคือ อะไรนะ เงียบสงบสยบเคลื่อนไหวนะแล้วก็อันที่สองก็คือยอดไม้อ่อนตนยอดคนอ่อนน้อมให้ไว้2ข้อนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้เหตุผลว่าทำไมถึงอยากให้ชาวราศีพฤษเนี่ย ยึด2ข้อนี้ไว้นะคะเพราะว่าเรื่องแรกค่ะในเรื่องของ ภพสุภะในเรื่องของภพสุภะภพสุภะที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรก็ตามแต่เนี่ยชาวพฤษถือได้ว่ามันค่อนข้างที่จะตอนนี้นะคือใจร้อนไม่ได้ชาวพฤษเนี่ยเป็นชาวราศีธาตุดินเพราะฉะนั้นทำอะไรจะต้องการความหนักแน่นมั่นคงนะคะเพราะนั้นเนี่ยคือคุณอาจจะรู้สึกว่า แบบช่วงนี้มันอืดเหลือเกินไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆในชีวิตอย่างเช่น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความเจริญก้าวหน้าทางด้านการงานธุรกิจของคุณหรือแม้กระทั่งน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าการดำเนินการการเจรจาอะไรต่างๆมันค่อนข้างเคลื่อนไป เคลื่อนไปช้าเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องอดทนรอนะคะตอนนี้อะไรที่เราทำได้เราทำไปก่อนเราทำให้เต็มที่นะคะเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ในภพสุภะเนี่ยเขายังไม่อยากให้ชาวพฤษเนี่ย ใจร้อนหรือว่ารีบเร่งมากจนเกินไปนะคะหรือว่าในบางท่านเนี่ย คืออาจจะมี บอกตรงนะในบางท่านมันอาจจะเจอมิจฉาชีพอาจจะเจอคนที่มาปอกลอกเอาผลประโยชน์จากคุณอาจจะเจออะไรก็ตามแต่ที่มีการชิงไหวชิงพริบมากขึ้นหรือถ้าเป็นน้องๆนักศึกษาเนี่ยอาจจะเจอคู่แข่งนะคะคุณจะสอบแข่งขันจะทำอะไรหรือจะเข้าไปกำลังจะเรียนจบแล้วกำลังไปสมัครงานนู่นนี่นั่นก็จะเจอคู่แข่งเยอะตอนนี้ต้องถือได้ว่าอะไรที่เรามีอยู่ในตัวของเราเนี่ยเราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์เราพยายามทำในส่วนในหน้าที่ของเราให้เต็มที่เพราะเนื่องจากว่าในภพสุภาเนี่ยไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยยังไม่มาแบบ full option ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบเต็มรูปแบบนะคะยังไม่มาแบบ full option นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนขึ้นมาเตือนว่าตอนนี้ถ้าคุณอยากได้ความสำเร็จคุณจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่เยอะๆนะคะเพราะว่าในภพตนุน่ะคุณขึ้นไพ่เลยว่าชาวพฤษขึ้นไพ่เลยว่าจะต้องแบบ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วถึงจะได้รับความเมตตานะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังประสบปัญหาอยู่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะสามารถช่วยเหลือได้แต่ต้องเข้าหาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องเป็นเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของการงานเนี่ยในเดือนนี้เมษายนชาวพฤษจะเจออุปสรรคค่อนข้างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงานไม่ให้ข้อมูลนะคะหรือการที่เจอคนที่ปกปิดข้อมูลคนไม่ค่อยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานไม่น่ารักหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่ง เรียกได้ว่ามันมีบางอย่างที่คุณจะต้องเก็บเป็นความลับมีบางอย่างที่คุณชาวพฤษอาจจะ ไม่สบายอกไม่สบายใจหรือมีปัญหาภายในทีมของตัวเองอะไรประมาณนี้ไม่ได้รับความร่วมมือจากลูกค้าจากทีมงานจากเพื่อนร่วมงานต่างแผนกแต่ในบริษัทเดียวกันอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะสามารถช่วยเหลือชาวพฤษได้คือหัวหน้าโดยตรงของคุณหรือ partner ที่มีอายุมากกว่า dealer ที่ ลูกค้านะคะ vendor supplier นะคะ partner ที่อายุมากกว่าเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือคุณได้โดยเฉพาะคนที่อายุมากๆคนที่แบบสูงวัยกว่าเยอะตำแหน่งแบบสูงกว่าคุณแล้วก็คนที่คุณแบบ รู้จักมักจี่รู้จักมานานๆอย่างแบบคุณอาจจะ เจอเรื่องบางอย่างที่ คู่แข่งสมมุติคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเจอคู่แข่งที่ทำโปรโมชั่นทำอะไรที่แบบว่า เรียกได้ว่าแบบค่อนข้างดุดันนะเสนอราคาลูกค้าดุดันมากเลยโปรโมชั่นอะไรอย่างเนี้ยนะคะคุณอาจจะขอความช่วยเหลือโดยการขอข้อมูลจากลูกค้าเก่าๆที่คุณเคยติดต่อนะคะลูกค้าที่อายุมากกว่าคุณหรือว่า partner ที่สูงวัยกว่าตำแหน่งแห่งที่ที่มีเยอะมากกว่าคุณอย่างเนี้ยเขาจะช่วยเหลือได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวพฤษเนี่ยต้องใช้ฝีปากค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ต้องใช้แบบ ไหวพริบเยอะมากๆในเดือนเมษายนนะคะแต่ว่าอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนไม่มีปัญหาแล้วอะไรที่ถ้าคุณเจอความลำบากความทุกข์ใจหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวมันเป็นเดือนที่ชาวพฤษเนี่ยจะต้องใช้วิชาทั้งบุญและบูนะคือชาวพฤษเป็นชาวธาตุดินเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกตินิสัย nature ของชาวพฤษเนี่ยก็จะทำอะไรค่อนข้างเป็นขั้นเป็นตอนคือคุณไม่อยากทำอะไรที่มันแบบ หลบหลีกหลบเลี่ยงเฉไปเฉมาหรือว่า tricky อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเนื้อแท้ของคุณเลยอ่ะคุณไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากคุณชอบอะไรที่มันเป็น step 1 2 3 4อึดถึกและบึกบึนนะคะชาวพฤษเพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องใช้ ไม่ได้บอกว่าเป็นวิชามารนะแต่ต้องใช้เล่ห์แต่ไม่ต้องเหลี่ยมใช้เล่ห์ทุบเล่ห์เพทุบายหน่อยๆในการที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วเวลาที่จะต้องออกรบเวลาเจออุปสรรคเจอปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้คุณมั่นใจไว้ได้เลยว่ายังไงคุณก็ชนะคุณชนะคู่แข่งคุณชนะศัตรูหมู่แพ้วพานแน่นอนขอเพียงให้คุณเนี่ยใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนให้เป็นประโยชน์นะคะยามที่ไม่มีเรื่องราวอะไรใดๆก็ขอให้คุณเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับใครเลยทำงานในส่วนของตนไปนะคะทำงานในส่วนของตนไปนะคะเพราะว่าเดือนนี้อุปสรรคที่มามันจะมาจากคนรอบข้างที่แบบว่า ขออะไรก็ไม่ได้รับความร่วมมือนะคะขออะไรก็แบบ ยิ่งตำแหน่งใกล้ๆกันนะตำแหน่งใกล้ๆกันหรือเลเวลเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างยากลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ย หรือคู่แข่งธุรกิจที่อยู่แบบเลเวลเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะจะค่อนข้างแบบดุดันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวพฤษจะต้องแบบใช้ความแบบ ความอึดถึกและบึกบึนในตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล็กๆนะใช้เล่ห์เล็กๆในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปนะคะซึ่งคนที่พร้อมจะสนับสนุนคุณเนี่ยอย่างที่บอกก็คือคนที่ ลูกค้าซัพพลายเออร์ vendor ที่อายุมากกว่านะคะอย่างนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่ง ญาติพี่น้องก็ช่วยเหลือคุณได้นะญาติพี่น้องก็ช่วยเหลือคุณได้แต่ว่าคือเหมือนแบบคุณจะต้องเอ่ยปากอะถ้าคุณปากหนักนะยังไงคุณก็มันแบบ คือคุณเป็นคนปากหนักอยู่แล้วนะชาวธาตุดินนะเนาะชาวราศีพฤษภแต่ว่าถ้าเอ่ยปากคุณจะได้รับความรู้ช่วยเหลือจากญาติพี่น้องนะคะแต่คุณอาจจะมีผลประโยชน์แลกเปลี่ยนตอบแทน กับญาติพี่น้องนิดนึงอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้มาฟรีๆอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมานะคะแล้วก็ ในส่วนเนี้ยเรื่องมันก็จะเกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินนะคะเรื่องการเงินเนี่ยต้องระวังอย่างที่บอกคือเดือนนี้อุปสรรคคือคนรอบข้างหรือคนที่ ไม่น่าไว้วางใจคนที่คุณเพิ่งเคยเจอเพิ่งเคยคบหาสมาคมหรืออะไรแบบนี้อันนี้ให้ระวังนะคะคนที่คุณไว้ใจได้คือคนที่คุณแบบคบหามานานแล้วเป็นเพื่อนกันมานานแล้วเป็นคนที่เป็นญาติผู้ใหญ่ที่รู้จักกันมาเนิ่นนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอะสามารถที่จะไว้ใจได้แต่ว่าคนที่เพิ่งเจออันเนี้ย ให้ระแวดระวังไว้ก่อนทำอะไรในเรื่องของการเงินการทองอย่าโลภอย่า อย่าอยากได้เยอะนะคะอย่าแบบว่าอย่าหุนหันพลันแล่นอย่าวู่วามอย่าวู่วาม <laughs> ชาวราศีพฤษนะคะให้แบบให้คติไว้เลยว่าอย่าวู่วามการเงินอย่าวู่วามนะจ๊ะเธอจ๋าอะไรเงี้ยให้ทำอะไรก็ตามแต่1 2 3 4ซึ่งจริงๆชาวพฤษเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะแต่ด้วยความที่ในบางมุมไงในบางมุมบางช่วงบางเวลาชาวพฤษบางท่านอาจจะเจอสถานการณ์ที่แบบว่า อยากปิดหนี้อย่างรวดเร็วนะคะหรืออยากทำอะไรที่แบบโอ๊ยมันเหนื่อยมานานแล้วอะอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะได้เงินก้อนใหญ่หรืออะไรเงี้ยช่วงจังหวะเนี้ยมันจะมีกิเลสเข้ามาช่วงจังหวะเนี้ยมันจะมีมิจฉาชีพหรือคนที่คิดเรื่องผลประโยชน์ที่จะเอาผลประโยชน์ไปจากคุณเนี่ยนะในเดือนนี้ต้องระวังเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามแต่ถ้าเอะอะว่าแบบเอ้ยมันรู้สึกไม่ดีไม่ปกติมันผิดปกติมันไม่ปกติมันไม่1 2 3 4อันเนี้ยให้ชาวพฤษระวังไว้ก่อนเลยตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไว้ดีกว่าอะไรที่ข้อมูลไม่ชัดเจนอย่าได้ลงไปเล่นเด็ดขาดไม่ว่าจะหวยจะหุ้นจะคริปโตหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าหุ้นตัวไหนมันยังไม่โชว์ในพอร์ตหรือมันเพิ่งเปิดมาแล้วขายแบบโอ๊ยถูกมากเลยอะไรเงี้ยขายหุ้นละไม่กี่สิบสตางค์อะไรเงี้ยให้ศึกษาให้ดีก่อนเพราะว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะถูกปกปิดข้อมูลซะส่วนใหญ่ข้อมูลข้อเท็จจริงที่คุณควรจะได้รับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่เข้ามาใหม่ๆในชีวิตของชาวพฤษในเดือนเมษายนอันนี้ให้ระวังนิดนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนหรือเรื่องของข้อมูลนะคะไม่อย่างนั้นแล้วมันมีเกณฑ์ที่อาจจะดูดเงินของคุณออกไปได้นะชาวพฤษเนาะโอเคต่อมาค่ะในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจหรือไม่มีนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจโดยที่เรียกได้ว่าเป็นแบบชะตาฟ้าลิขิตเลยเรียกได้ว่าอาจบางท่านนะอาจจะเจอคู่แท้อาจจะเจอพรหมลิขิตชักนำมาแบบมาเจอกันเลยก็ได้จากไม่ว่าจะเป็นจากส่วนใหญ่น่าจะมาจากแบบเหมือนการท่องเที่ยวนะคะหรือว่าการใช้ชีวิตตรงกันหรืออะไรคือมันจะแบบว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นมีคนที่มีทัศนคติตรงกันมีอาจจะมีชีวิตที่อยู่ในรูปแบบไทยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเทวดาส่งมาเลยว่างั้นเถอะให้คุณมาเจอกันเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะคะที่ชาวพฤษเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีที่จะได้เจอ partner คู่รักคู่ครองหรือแฟนที่น่ารักในเดือนเมษายนนะสำหรับชาวพฤษนะคะหรือแม้กระทั่งเจอเพื่อนใหม่นะคะเจอเพื่อนใหม่ที่ตอนแรกที่เมย์บอกว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยอย่าไว้ใจเนี่ยหมายถึงเรื่องการเงินการทองนะคะหรืออาชีพหรือผลกิจการอะไรของคุณเนี่ยถ้ามันเกี่ยวมาจากทางนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่แต่ถ้ามาในเรื่องของความรักแยกกันก่อนนะถ้ามาในเรื่องของความรักเช่นเพื่อนแนะนำมาหรือคุณไปเจอด้วย ไปเที่ยวแล้วไปเจอกันหรือไปเจอกันในออนไลน์นะคะแล้วก็มีแบบดูกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วมีไทป์ชีวิตที่แบบคล้ายคลึงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้มาเจอกันอะไรแบบนี้นะคะก็จะค่อนข้างที่จะเจอความรักที่น่ารักนะคะเจอคนน่ารักว่างั้นเถอะแล้วมาทำให้ใจของคุณฟูขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า คุณจะ เรียกได้ว่า จะอยู่ยืดอยู่ยาวอันนั้นก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะที่จะต้องตรวจดวงส่วนตัวแต่ว่าในไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันสื่อให้เห็นเลยว่าคนที่คุณคบหามาสักพักหรือคุยหรือได้รู้จักกันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทัศนคติมันตรงกันมันมีไทป์ในการใช้ชีวิตมี การดำเนินชีวิตที่มันคล้ายคลึงกันธรรมะธรรมโมเหมือนกันชอบเข้าวัดชอบเที่ยวทะเลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันมีโอกาสนะคะที่จะได้คุยกันต่อนะคะที่จะได้คุยได้สานต่อกันนะคะแยกเรื่องกับเรื่องผลประโยชน์นะอันนั้นถ้าเข้ามาทางนั้นนี่ไม่น่าไว้ใจนะแต่ถ้าเข้ามาในเรื่องของความรักความใคร่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้บางคนบางคู่อาจจะเจอแล้ว เรียกได้ว่าแบบ ไฟแลบเลยก็ได้เป็นรักที่ไฟแลบเลยก็ได้นะคะส่วนใครที่ชาวพฤษที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะแต่งงานแล้วมีสามีภรรยาแล้วก็เรียกได้ว่าความรัก เป็นเรื่องที่ดีมากในเดือนเมษายนสำหรับชาวพฤษที่ทำให้ชาวพฤษมีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตนะคะคู่ครองจะช่วยเหลือคุณทุกๆอย่างในเรื่องของหลังบ้านคู่ครองจะสนับสนุนจะนำมาซึ่งโชคลาภซะด้วยซ้ำนะคะ บางท่านเนี่ยคู่ครองนำมาซึ่งโชคลาภนำมาซึ่งเรื่องดีๆนะคะพาเข้าวัดเข้าวาหรือแม้กระทั่งคู่ครองฝันเป็นตัวเลขแล้วคุณทายเป็นตัวเลขแล้วคุณถูกหวยเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรักถือว่าดีมากๆสำหรับชาวพฤษนะคะโอเคก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของ คนที่เข้ามาในเรื่องของเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องธุรกิจผลประโยชน์อันนั้นน่ะให้ระวังคนใหม่ๆนะคะแต่ว่า โดยรวมแล้วเนี่ยชาวพฤษค่อนข้างที่จะราบรื่น 75% ขึ้นไปเลยนะคะขอให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้แล้วก็ ขอให้มีความกล้าในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคก็จะสามารถใช้ชีวิตในเดือนเมษายนได้อย่างราบรื่นนะคะโชคดีมีความสุขค่ะชาวพฤษสวัสดีค่ะ